สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำของเล่นตัวใหม่ จากทาง Blade-Tech นะฮะ ในปีนี้ Blade-Tech ก็ได้ออกตัวเมาส์ตัวใหม่ออกมา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Tek Mount นะครับ Tek Mount นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมอะไว้ใส่ กับ ตัวซองปืนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวซองอะสามารถปรับองศาได้นะครับ โดย ปกติแล้วครับ ตัวเทคโนโลยีของทาง Blade-Tech นะครับ ก็จะเป็นตัวตัวนี้ก็จะเป็น Tek-Lok มานะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็น Tek Mount มาใหม่ ครับ สำหรับตัว Tek Mount นะครับ ก็มันจะมาเป็นชุดนะครับ ก็จะมีตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Insert นะครับ ก็จะไว้ใช้ยึดกับตัวเข็มขัดนะครับ กับตัว ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเป็น disc นะครับสำหรับใส่กับ ตัวซองปืน หรือว่าซองแม็กนะครับ ก็ เวลาใส่อ่ะ ถ้าเรามีตัวซองเดิมของทาง Blade-Tech นะฮะ เราก็สามารถถอดตัวน็อตสามตัวนี้ออกมา แล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็น disc ตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ Tek Mount นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ออกมาเป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้ กับรุ่นเล็กตัวนี้นะครับ สำหรับรุ่นตัวเล็กนะครับ ก็จะสามารถเอาไปใช้กับพวก ที่เป็น ซอง magazine นะครับ มันก็จะดูเล็กๆหน่อย ครับ สำหรับซองแม็กที่ใช้ด้วยกันได้กับตัว Tek Mount Mini นะฮะ ก็จะมีรุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะฮะ เป็นรุ่น Velocity กับ รุ่นเก่าก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Signature แต่เป็นรุ่น Pro นะฮะที่จะใช้ได้ครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยฮะ ตัว Receive ตัวนี้นะครับ ก็ไปยึดกับตัวเข็มขัดในจุดที่เราต้องการได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัว disc ที่ยึดกับตัวซองปืนเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็สามารถ ใส่เข้าไปได้ง่ายๆเลยครับ ก็แค่กดลงไปให้มันลงล็อก แค่นี้เองครับ ก็เสร็จแล้วฮะ แล้วก็ถ้าจะปรับองศานะครับ ตัว ตัวแผ่นที่ตัว ตัวที่เป็น receiver ตัวนี้ ด้านล่างอ่ะ มันจะมีตัว แป้นกดตรงนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะไปใช้เป็นตัวล็อก ตัว disc กับตัว receive นะฮะ แล้วก็สามารถเป็นตัวหมุนได้ด้วยครับ กดแล้วมันก็จะล็อกเปลี่ยนล็อกไปเรื่อยๆครับ ก็ อยู่ที่ว่าเราชอบให้มันเอียงไปทางไหน แล้วก็ปรับ ไปตรงนั้นแล้วก็ให้มันเข้าล็อกแค่นี้เองครับผม สำหรับตัวนี้ก็ไม่ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ตัวล็อกมาด้วยนะฮะ แล้วก็ทำการบิดมาทางนี้ ตัวแป้นนี้ก็ไม่สามารถกดได้แหละครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับผม ก็เช่นเดียวกันกับตัวมินินะครับ ก็หลักการเดียวกัน ก็ตรงนี้ก็จะมีแป้นกดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตัวมินินะฮะจะไม่มีตัวล็อกกันกันหลุดนะครับ ก็วิธีการใช้ก็เหมือนกันก็แค่กดแล้วก็ดันให้มันเข้าล็อกแค่นี้เอง เวลาถอดก็กดแป้นแล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สำหรับตัว Tek-Mount Mini นะฮะก็สามารถนำไปใช้ดัดแปลงเพื่อที่จะใส่กับตัวกระเป๋าได้หลายแบบเลย หรือว่าตัวดิสเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่กับตัวซองแม็กอย่างเดียวก็ได้ ก็สำหรับตัว Tek-Mount ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็สามารถนำไปดัดแปลงเอามาใส่สินค้าอย่างอื่นก็ได้ฮะที่ไม่ใช่ตัวซองปืน อาจจะเป็นพวกซองไฟฉาย ซองมีด หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ safety หลาย ๆ อย่าง ก็สามารถนำมาดัดแปลงใช้กับตัว Tek-Mount ตัวนี้ได้นะครับ ก็แค่ให้รูน็อตตัวนี้มันตรงกันกับตัวอุปกรณ์ที่ท่านจะเอาไปยึด แค่นี้ก็สามารถนำมายึดกับตัว Tek-Mount ได้แล้วครับ และถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านหรือว่าทักไลน์ทาง Outdoor Vision มาได้ทุกสาขาเลยนะครับ ขอบคุณครับ